ก็โอเคดูเหมือนว่าผมจะเกิดมาในป่า โอ้โห ใช่แล้วก็คือเปิดมาผมก็ อย่างน้อยเกิดมาเว้ยผมก็เจอบ้านเลยหินอะไรมัน ขึ้นทับมันประตูอยู่ไหนวะ คืออย่างน้อยผมก็เจอบ้านแล้วนี่อะไรเนี่ย หินเหรออะไรไม่รู้ นี่ไงบ้าน นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นแม่งมีปืนด้วย ได้ปืนมาแล้วไม่ต่อนี่ได้ได้สุด ได้สีน้ำเงิน อ่าฮะ เอ่อ เชเดียโอ้ โอ้โห โอ้โหกูรับไม่ได้ เอาว่าขอเปลี่ยนอวตาร อ่าใช้กับมันไปได้ด้วย ต้องเว้นด้วยวะ ไม่ต้องมั้งเนี่ย เนี่ยอืม หน้าไหนอ่ะ เอา กล่องมันเกลือเฮ้ยเฮ้ย ไป <laughs> โอ้ยเฮ้ยนั่งได้ด้วยว่ะเดี๋ยวไอ้โต๊ะที่เขาน่าจะวางของได้ อ่าทำไมเปลี่ยนอวตารไม่ได้วะ อืม นี่ไง skin เริ่มต้น yes เออนี่ไง เอาจากนั้นมัน นี่ไงโอ้โหได้แล้วได้แล้วโอ้ได้ได้เต็มเลยเนี่ยโอ้ย ครับกับดักได้ด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเห็นสิ่งที่แม่งแปลกก็รู้ โอ้ยกว่าอุปกรณ์นะครับ ซี โฟ ได้ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ผมว่าบ้านหลังนี้ก็น่าอยู่อยู่นะแต่ว่า มาเถอะซอมบี้ตัวไหนอ่ะ อืมเจอผมหมดอะ เจอกูหมดอะ เฮ้ยแล้วมันอะไรจะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวบอกเพื่อนไป ไม่ใช่เพื่อนดีแฟน มีจุดกลางบอกซะด้วย เอ้ยโอ้ยอ้าย เกิดอะไรขึ้นผมจะ นี่ไงเดี๋ยวนี้อะไรเปิดมาก็ได้ปืนเลยไอ้นี่ไม่มีเท้าอีกนะ โอ้ยเย้โอ้ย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  อาจารย์อะ นี่ส่งใครเนี่ย <laughs> กูรู้แล้วส่งใครเฮีย เจใส่ชุดนี้ อ้าว เจ้ามันให้ปืนมันให้ปืนมาแล้วเว้ย มันไม่ให้กระสุนมาคืออะไร โอ้ โอ้ที่มาแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  โอ้ยไอ้เหี้ยเล่นกูโอ้โห ผมว่าเปิดน้ำมานี่แม่งจะโดนเล่นอย่างเดียวเลย โอ้ย จะตายแล้วเอ้ยนี่ไง นี่ไงเว้ยไอ้ที่มันไล่ใครวะโอ้โหแม่งคำรามใส่กูอีกโอ้โห อืมไอ้ไม้กระบอกฟาดเลยไม้กระบอกฟาดเลยโอ้ย easy ทำไม อืม ไอ้เหี้ยค่ะชุดสีขาวด้วยว่ะ ชุดสีขาวอะไรเนี่ยอ่ะโดนศพแม่ง ศพแม่งไม่มีอะไรเลยหรือไงวะเนี่ยโอ้โห ตอนแรกโคตรจนเลย เฮ้ยเศร้าอีก มีปืนไม่มีกระสุนละโอ้ เศร้าอะไรอย่างงี้ ใส่แทนแม่งอีกชุดแม่งจะขาดด้วย ไม่มีอาวุธเนี่ยอาวุธเริ่มต้นเนาะมาก่อนเนาะ ต้องใช้ตะปูโอ้ยแล้วกูจะตะปูอย่างไรเนาะบางคำ ลูกค้ามาแล้วอะไร อืม ไม้กระบองโอ้โห มันติดลวดด้วย เฮ้ย เฮ้ยมึงเอาจัดเฮ้ยมีลวดไหนมีลวดมีลวดโอ้ยยังไง เพื่ออะไรวะ เอาบิกมาคาเป็น เปลี่ยนรูปร่างไปวะน่าจะบิดของมอส เฮ้ย ว้าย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  เนี่ย อ๋อชิมาอืม อืมเดี๋ยวไม้มันแกงไปละ เฮ้ยให้ปืนมาให้กระสุนมาด้วยนะ ผมไม่เข้าใจ คุณจะให้ปืนมาแต่ให้แต่ไม่ให้กระสุนผมมาทำไม โอ้โหสุดยอดไปเลย ไม่ลงมาตัดไม้ทีเดียวกูไม่ต้องคราฟของวะ เออโคตรจะหลาดอ่ะโอ้โหแต่ซื้อมันมาแล้วถึงแม้มันจะเป็นของเงินที่เหลือแล้วอะไรเนี่ยกูอะไรจะหิวน้ำตายด้วย นะก็แบบไม่ยากจุดเกินไป <laughs> ขอแบบไม่ยากจะเกินไป อ่า แสดงพิกัด เพื่อนทำลายเพื่อน อ่าไม่ให้แสดงด้วยโอ้ล็อกไว้ซะด้วย อ่าโอเค อ่าโอเค อืม น่าเสียดายที่ว่ามันไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าเอาเดินเดินสุดแล้วก็ได้ แล้วมันมืดแล้วโอ้โห ลูกพี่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  ห้าวเราอะห้าวเหลือเราอะห้าวเหลือเราอะห้าวเหลือเราอะ ห้าวเหลือเราอะ นี่ไงเสร็จ quest ด้วย ต้องพิมพ์อะไร start อ่ะ ว่า A T A T U S เพื่ออะไรอ่ะ กดแล้วแล้วไงต่อ อ๋อนี่ไง โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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  จะเกิดโอ้ชิบหายแล้ว bandage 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 โอ้ย แล้วกูติดอะไรวะเนี่ยโอ้แล้วก็มืดแล้วโอ้ย พี่ พี่ครับ พี่ครับกูโดนเกลียนครับโอ้โห เข้ามาใกล้โอ้นี่ตายไป เอ้ยแอปมันเขียว แดกไม่ได้เต็มเลยเฮีย มืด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 ตึบมืดตึบมองอะไรไม่เห็น โอ้ยแล้วไปหา โอ้ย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 ซอมบี้เป็นซอมบี้ปกติเลยซอมบี้ชาวนาปกตินี่เจอกู อันนี้ โอ้ย เอออย่างนั้นแล้วก็เจอกูเราชีวิตที่ช่วยกูได้ ไง เจอของเราอยู่ไหน เออ
I don't see anything.
What อะไรเนี่ย
Keep looking.
อ๋อนี่ ไงโอ้โห
Keep looking. Keep looking.
อืม ทำไรอ่ะ
Give it Are we sure they're here? Are we sure they're here?
อ๋อ
Give it up.
อ๋อพวกเดียวกันกับเรา อะไรเพื่อนโอ้ตอนนี้อยู่บนหัวกูอะ เออแล้วเราเน่เจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านเฮ้ย เออได้แหละ ได้แหละ ได้ได้แหละ เก้า เจอลูกกระสุนกี่มมวะ อืมฮะ แปดมมเลยเหรอ่ะอันนี้อะไรเตาเผา มันแตกต่างกันไงวะเนี่ยเออเออช่างมันบนมาบนมาอันนี้นะ กูต้องแกะอีกโอ้ ไอ้เหี้ย อันนึงให้ฟังนะ ไปไปปิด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  ไอ้เหี้ยเพลงรัสเซียเพลงรัสเซียจำได้ โคตรชอบเลยนะคนเล่นถังขยะได้มันอะไรเนี่ยถังขยะทำอะไรได้แล้วโอ้ อะไรโอ้ เดี๋ยวเองทุบเลยมัน ทุบไม่ได้อีกโอ้อะไรวะ
They're out here somewhere.
ชอบว่ะชอบว่ะชอบว่ะชอบชอบ ชอบว่ะชอบว่ะชอบว่ะ อันนี้มันนี่มันเนี่ย ว่าว่าว่าใครเป็นคนก่อน พอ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 เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์ พอเลยพอเลยพอเลย
I don't see anything.
เอ้ย ทำไมตัวทำไมตัวกูดูเตี้ยไปเลยวะเนี่ย
Here somewhere.
โอ้ยจะมาสิ น่าชิมาสิอืม
Keep your eyes open.
โอเคแล้วคือถัดไปทำอะไร ใช่ นี่อะไร อันนี้อะไรเนี่ย กู
I don't see anything.
โอ้ยเขา เขาต้องไปใช้งานไม่ได้แล้วอันนี้อันนี้อันนี้
I don't see anything.
มันคราฟซีโฟได้ด้วยว่ะแต่นี่ก็แพง หน้าตามันไดเปลี่ยนไปเยอะเลย
Somewhere.
อาวุธ
I don't see anything.
นี่อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อแอปเปิล อะไรเนี่ยก็ไม้
I don't see anything.
คือผมไม่มีตะปูเว้ย
I don't see anything.
เออน่ะประเด็นน่ะคือไม่มีตะปู ตะปูหาไงไม่ฆ่าซอมบี้เหรอ เอ้ยมีรถด้วยว่ะ นี่ก็มี มัน เอ้ยมีรถด้วยมีรถด้วยมีรถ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  มีรถด้วยว่ะมีรถด้วย อ่าอ่าเฮ้ย เฮ้ย กูได้แล้วกูได้แล้วได้รถได้รถ เฮ้ย ได้รถแล้วได้รถแล้วโอ้ยรถคู่ใจรถคู่ใจ กูได้รถคู่ใจ เอ้ย โอ้โห มีทำลงรถให้แล้ว โอ้ลงทุนหน่อยลงทุนหน่อยลงทุนหน่อย อืมแต่รถคู่ใจมา กินของได้ด้วยว่ะเอ้ยชอบชอบชอบ ได้รถไปอยู่ที่ได้รถมึง ไม่จอดอยู่ใกล้ใช่ไหมนี่เจ้าของมันหายไปไหน กูไม่แต่เออกูคงไม่ต้องถามแล้วว่าเจ้าของหายไปไหนน่าจะกลายเป็นหนึ่งในซอมบี้ไปแล้ว และไอเลือดไอที่เป็นหัวใจกับที่เป็นเลือดนี่มันแตกต่างกันไงวะเนี่ย ไม่รู้ครับหรอ กระโดดหรือย่อเพื่อลงหนียานไปนะ อ่าครับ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 รู้แล้วครับแต่เอาเป็นว่ากูได้รถมาแล้ว โอเคได้รถมาแล้วยังไงต่อ ไม่มีเตียง ใช่ อีรถมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่แรงไหมวะ ตรงนี้แม่ตรงนี้ผมว่าแม่งไม่น่ามีอะไรแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยลาวาใกล้ๆ เฮ้ย สวีแล้วไม่มี อืม ไอ้จะผมไหนใจวะเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดี เย้ ในที่สุดเราก็ได้ บ้าน กับรถ อ่าในที่สุดเราก็ได้บ้านกับรถมาแล้ว ทำไงต่อ เสียงอะไรข้างนอกวะเนี่ย แล้วว่าเราจะ เว้ย พาร์ทครับก็มี เอาเอากล่องมาให้หมดอ่ะอ่าหกกล่อง ว่าหวังว่ามันจะเก็บพอนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ชาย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  พี่ชาย เกลียดมั้ย เกลียดมั้งโง่อะไรวะ แม่งลุม แม่งลุมกินโต๊ะกูไอ้เหี้ย โอ้โหจบเลยนะโอ้จบเลยอ่ะโอ้อะไรวะ ดีนะจำทางได้ มัง นี่ผมจำได้อยู่จำได้อยู่เข้าแม่งประตูเนี่ยเข้าแม่งประตูเนี่ยไปละ โอ้โหแม่ง แม่งยังอยู่ไอ้ที่โอ้โหแม่งยังอยู่กันครบหน้าครบตา โอ้โห โอ้โหขนาดนี้แม่งลุมกินโต๊ะกูแล้ว แม่งลุมกินโต๊ะกูแล้วแม่งลุมกินโต๊ะกูครบเต็มบ้านเลย เฮ้ยตบแม่งสักทีแล้วโอ้ เอ้ยน้ำยาฟอกขาวเดี๋ยว เอามาทำไมก่อนโอ้โห แปลกๆนะสมไอ้สมไอ้สมไรจิโดเนี่ย น้ำยาฟอกขาวมันนึงเอามาทำอะไร ไอ้ศพพวกนี้มัน respawn ทำไมเอ้ยจริงๆ ผมว่ามันแปลกๆนะ ไอ้ไอ้คนนี้น้ำยาฟอกขาวเนี่ยแปลกๆอันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆผมว่ามันผมผมว่าเขาแม่ง อาจจะฆ่าตัวตายก่อนนี่เขาจะเป็นซอมบี้แน่ๆเลย เออชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ยมอไซค์มีสองคันเลยว่ะ อันนี้มันมาจากไหน ว่าคืออะไรอ่ะมันมีมอไซค์ด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยแต่กูอยากได้รถยนต์อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห เราจะเก็บมอไซค์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกูก็โดดลงไปนะครับโอ้โห ไปครับ โอ้ฆ่าตัวตายเป็นว่าเล่นเลย พยายามว่ายในลาวา โอ้โหเสียง อิจฉาว่ะโอ้มีปืนแต่ไม่มีลูกกระสุน โคตรสุดยอดอ่ะโอ้โหต้องเป็นคนยังไงวะ นี่ก็หมอกลงมองแล้วไม่เห็นอีก ไม่แต่มีคนมาช่วยอย่างนี้ก็ดีนะเนี่ย แต่อยากได้เทรดเดอร์ไว้อยากได้อยากได้ปืน อยากได้ปืน
I don't see anything.
แล้วเราเชื่อว่าแล้วเราเอาเขามาเป็นพวกได้ไหมวะ ตรงนี้แม่งไม่น่า ได้
Keep your eyes open.
ตรงนี้แม่งไม่น่าได้ แต่ที่รู้ว่าตอนนั้นกูเจอเป้าหมาย นี่มามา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 นี่มา มานี่มามานี่มามานี่มา อะไรเพื่อนนั่นแหละ ยิง มัน
I see the enemy.
ยิงมันนั่นแหละยิงมัน ตายไปตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้
Give it up.
โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแม่งปีนี้จะพังโอ้เราเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมว่าชิบหายแล้ว ชิบหายผมแล้วเนี่ย เอ้ยมันเยอะเกินเลยมันเยอะเกินเลย เอ้ยใจเย็นเลยใจเย็นเลย ใจเย็นเลยใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจร่มๆใจร้อนๆใจเย็นครับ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 มาทีละตัวครับอย่าเพิ่งรุมครับโอ้โห ไปกินแน่นๆเลยกู อย่าเพิ่งเอ้ย ผ่านกูว่าจะพังอะไร อะไรเนี่ยว้า เป็นการตายที่อุบาท สุดๆ เศร้าเลย อัดดินเต็มอ่ะขุดอยู่ครับ โอ้เศร้าเลยเราต้อง มีขุดขุดกิ่งไม้ ขุดกิ่งไม้ เออเออใช่แล้วก็ไปเขายิงกันไป มา อย่ามีลูกกระสุนนะ มีลูกกระสุนเมื่อไหร่เจอกูเหี้ย ยังมีลูกกระสุนเฉยๆ อย่าอย่าให้มีลูกกระสุนกูบอก กูบอกเลย อ่ายังยังไม่จบเว้ยยังไม่จบ ยังไม่จบจะเพิ่งนำศพทหาร นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมามาให้หมดเลย อ่าค้นทีละศพเลยมันมีอะไร ขออุปกรณ์คราฟ ซี โฟ ดิ อุปกรณ์คราฟ ซี โฟ อ่ะมีเปล่า มีฐานโอ้ย ทหารอะไรไม่มีอุปกรณ์ เออนี่เออกระสุนปืนอะไรก่อนละโอ้โหพูดไปกระสุน ขอบคุณครับช็อกโกแลต ขอบคุณครับวันนี้ใส่หมวกหมวกดอก กระสุนปืนอะไรเฮ้ย อันนี้โอ้โหกระสุน คือกูต้องการ อะไรมันกระโดดยิงๆตรงนั้นมัน อันนี้สองคนปะ เฮ้ยมันกระโดดอะไรเนี่ยเออใช่สองคนแล้วไม่ดอกปืนนี่กูด้วยโอ้อะไรวะ นี่บ้านใครเนี่ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็ไม่ใช่กระสุนปืนที่กูต้องการอยู่ดี มีทางออกสองทาง โอ้ยแล้วกูวางเออ เชี่ยวหลับเลยเหรอวะ อะไรอ่ะอาจารย์เจออะไรอ่ะ อาจารย์เจอ ตอนนี้เริ่มเก็ตเล็กละเริ่มเก็ตเล็กแล้วหนึ่ง เริ่มเก็ตเล็กละ เอาทุบมานี่มา ทุบมันทุกอย่างอ่ะ มานี่มาเอามานี่มาเอาไม้หมดอ่ะ ตรงประตูอะไรเอามา ตรงนี้ก็ประตูหาย อ้าวไม่หายอ่ะเสร็จกูละ อ่ามึงเอาไม้หมดมา เออนี่มึงอีกตัวนึงมาไงเนี่ย ไม่รู้บ้านใครบ้านมึงบ้านใครไม่รู้กูปล้นหมดอ่ะ อะไรไม่รู้เก้าอี้มานี่มา เอาหมดอะจังหวะน่ะ ไม่สนเอามานี่มามานี่มา เอานี่เออน่ะนี่มาก เออเนี่ย ตรงนี้ดิ เออจอดรถไว้ เออนี่กูเจอรถอีกคันนึง โอ้ยสีส้มก็ได้ เออ เสร็จกูหลังเนี้ยมาแล้วแหมนั่นไงเราขับรถไปกันดีกว่า ว่าเราขับรถไปไหน มันยาก แต่แต่แต่ก็ได้แหละแต่ก็ได้แหละเออเออเราขับไปเถอะ ขับชนมันอะขับชนมันอะมานี่ มานี่เดี๋ยวโอ้โหน้ำ รถกูจมน้ำอีก โคตรเจริญเราขับใต้น้ำได้อีก โอ้ เออขาดอากาศหายใจ ขาดอากาศหายใจ อะไรไม่รู้ โอเคเดี๋ยวมันตามมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะใส่หมวกนี่ ไม่ใช่เจ้าของนั่นเหมือนกันนะครับ นั่นนั่นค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 น เฮ้ยนายตำรวจนายตำรวจเออนายทหารใจเย็นลูกพี่ เออ สุดยอดเลยว่ะ กูโดน murder คนปกติ เออกูโดนคนปกติฆ่าเลยเศร้าอะไรงี้โอ้โห นี่อยู่ไหนวะเนี่ยปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันล้างน้ำมันมันทำอะไรได้เนี่ยโอ้โห โอ้ยฐานทัพดีๆนี่เอง เอ้ยฐานทัพดีๆนี่มา ได้อะไรไม่รู้ ได้อะไรไม่รู้อะไรมานะเป็นได้ฐาน นี่แหละฐานทัพดีๆโอ้โหทหารก็มาโอ้เนี่ยเจ้าของเจ้าของฐานทัพ โอ้เจ้าของฐานทัพติดคนอะไร มันโชว์ อืมร้านเนี่ยตีโคตรแรง โอ้ ได้เฉพาะฐานทัพตัวจริง มันเหมือนไซต์ก่อสร้างยังไม่เสร็จ วันนั้นก็มีรถเอ้ยเนี่ย เนี่ยพอพร้อมทุกอย่าง เออทุกอย่างขาดเตียง โอ้ฝนก็ไม่หยุดตกอีก แต่ผมว่าผมจะไม่จีบเฮ้ยได้สุกเช้าแบบไม่มีปกติอะไร โอ้โห เฮ้ยได้แล้ว ไม้ปิด ไม้กั้นไม้อะไรก็ตามแต่ว่า มันเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรก็ตาม ชิบหายแล้ว สองร้อยกว่า ไม่ซื้ออะไรแล้วกัน แต่ว่า อืม โอเคผมว่าเนี่ยได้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 ฐานแล้วได้ฐานแล้วตอนนั้นก็ประภาคาร โอ้ยเจ็บหนักกู ไอ้บ้านโอ้โห ปกคงปกของอะไรอือหือปนหมดอะ โอ้ โอ้ยนี่ไงเตียง อ้าวเราไปไหนวะนะ โอ้ยในที่สุดโอ้ย โอ้ย โอ้ยในที่สุด นี่ ว้าวว้าวได้ยินได้ยินได้ยินอ่ะ ดอก อีดอกเอ้ยยังไงล่ะ โอ้ยมึงอึดจังวะ เอ้ย เอ้ย แต่ว่าผมเจอบ้านเก่าเลยเกิด แบบพายุแบบโอ้แล้วไอ้ตรงนี้มันผมเก็บไปแล้วเหรอวะ เฮ้ย เก็บไปแล้วอ่ะ ไปขาด้วย เอาชุดเกราะเก็บไปแล้วเอา เอา เอา เอางงแดกดิ เอา เจริญ พอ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  ไม่ได้อะไรจริงๆเสาสัญญาณ สภาพอากาศเสาสัญญาณด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็ตอนนี้ผมก็ได้ฐานทัพแล้วนะ เนี่ยฐานทัพ แต่ว่าก็ อี พี นี้แบบ เออเออไม่ได้อะไร เออเอาเป็นว่า ขอจบ อี พี ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันว่า อัดไม่ได้นานแต่ว่าแบบว่าตกความสำเร็จไป นิดนึงแล้ว ได้บ้านอยู่ละเป็นไง เออโอเคแล้วก็ผมไปคลิปนี้เลยกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับ บ๊ายบาย see you again.